สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว มีอาณาเขตพื้นที่ในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร
ที่บ้านแพ้วเนี่ยมันเป็นที่ใกล้ปากอ่าว มันก็เหมือนกับ ไอแหล่งธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็ดินเนี่ยมันเหมาะสม ก็เลยเป็นที่มาของมะพร้าวน้ำหอมที่ได้รสชาติและคุณภาพที่ดี ที่แปลงเนี้ย ปลูกตั้งแต่พ.ศ. 2518 คืออันแรกเนี่ยก็ปลูกของอื่น ก็เลยหันมาปลูกมะพร้าวน้ำหอม ที่ปลูกเนี่ยก็ว่า มะพร้าวเนี่ยมันแปลก มันมีกลิ่นหอมและรสชาติก็หอมหวานอะตอนแรกๆก็ตลาดก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่เราก็มีกลุ่มผู้ปลูกมะพร้าวด้วยกันเนี่ยทางเกษตรก็ได้มาแนะนำว่า ภาครัฐเขาให้เราจัดตั้งรวมกัน แล้วเวลานั้นเราก็จะได้ขายรวมกัน ก็เลยรวมกลุ่มกันก็ผู้ปลูกมะพร้าวทั้ง 50 รายที่เรารวมกัน 50 รายเนี่ยก็มีตั้งแต่ 10 ไร่ 8 ไร่ 5 ไร่ แล้วก็ถึง 40 50 ไร่
มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเกิดจากการพัฒนาพันธุ์โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งได้นำมะพร้าวน้ำหอม ลักษณะลูกกลมและลูกรีมาผสมกัน จนได้เป็นมะพร้าวที่มีลักษณะลูกกลมรี เหมือนหัวลิง และบริเวณก้นมีจีบเป็นภูสามภูอย่างชัดเจน เปลือกสีเขียวไม่อ่อนหรือแก่เกินไป เนื้อมะพร้าวมีความเหนียวนุ่ม มีรสชาติหวานและกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกนั้นมีลักษณะดินเป็นดินเหนียว ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล ที่มีอนุมูลของโพแทสเซียม ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากกับมะพร้าวน้ำหอม เพราะมีหน้าที่ในการสร้างน้ำตาลและไขมัน ส่งผลให้น้ำและเนื้อมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วมีผลผลิตและรสชาติหอมหวานอร่อยไม่เหมือนใคร อีกทั้งจังหวัดสมุทรสาครเป็นเมืองสามน้ำที่มีทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม ที่เปี่ยมด้วยธาตุอาหารหลายชนิดที่มะพร้าวน้ำหอมต้องการ จึงทำให้มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนั้น มีรสชาติหอมหวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะต่างจากมะพร้าวจากที่อื่นๆ สำหรับกระบวนการผลิตนั้น ผ่านการควบคุมตรวจสอบ ทั้งกระบวนการผลิตในระดับผู้ผลิตและระดับจังหวัด โดยมีการขึ้นทะเบียน สมาชิกเกษตรกรผู้ผลิต และผู้ประกอบการค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว และต้องมีเอกสารกำกับเพื่อการตรวจสอบย้อนกลับได้อีกด้วย สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อชุมชนได้อาศัยลักษณะเฉพาะที่มีอยู่ในแหล่งภูมิศาสตร์ตามธรรมชาติ เช่น สภาพดินฟ้าอากาศ วัตถุดิบเฉพาะในพื้นที่ หรือทักษะความชำนาญของภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ประโยชน์ในการผลิตสินค้าทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณลักษณะพิเศษ ประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อขึ้นทะเบียนสินค้าชุมชนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ก็คือ เพื่อคุ้มครองชื่อสินค้าให้เป็นสิทธิ์เฉพาะของชุมชนที่ขึ้นทะเบียน เพิ่มมูลค่าของสินค้า และเป็นเครื่องมือทางการตลาด ดูแลรักษามาตรฐานของสินค้า และรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน เพิ่มความสามัคคีเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนผู้ผลิตอย่างยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่นในแหล่งที่มาและคุณภาพของตัวสินค้าให้กับผู้ซื้อ และเพื่อก้าวสู่ระดับสากล โดยได้รับการสนับสนุนการจดทะเบียนในระดับต่างประเทศ สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI จะมีตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งก็คือตราของกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ออกให้แก่ผู้ผลิตสินค้า GI เพื่อรับรองว่าเป็นสินค้าที่มาจากแหล่งภูมิศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ โดยต้องปฏิบัติตามคู่มือและแผนการควบคุมนั้นแล้ว นั่นหมายความว่าตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ก็คือเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้านั้นๆ เป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว GI จึงเปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้า สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ประกอบด้วย มะพร้าวผลสด มะพร้าวควั่น มะพร้าวเจีย มะพร้าวคว้าน และมะพร้าวน้ำหอมสด 100% ในบรรจุภัณฑ์พร้อมดื่ม